Drill a hole into a tree. Out comes the swarm. Finding it hard to be the man I sworn to be.
หาท่าเดียว Nice bro.
Remembering
น้องโก้น้องโก้
the moment I laid in your concrete sheet.
หัวลากหัวลาก นี่
Looked into the eye of the morning.
ยอด เอาโชว์สเต็ปเอวหน่อยดิ นี่ นี่ นี่
Everything,
สุดยอดแล้วผม นี่
Everything.
พี่พบจำได้ปะประมาณใกล้สิ้นปีเนี่ยเรามา ที่นี่ครั้งสุดท้ายก่อนที่ไป ประมาณ2 ปีที่แล้วอะหรือว่าปีแล้วอะ ไม่ใช่ ก่อนที่ไปลาวอ่ะ มันเป็นครั้งสุดท้ายที่มาปั่นนี่ป่ะ แสงสวยมากอ่ะ
Not quite sure where I
โอ้โห แสงโคตรสวยเลยอ่ะ
Felt this before. Remembering the day when Sammy decided to spin
อากาศวันนี้ครับ สวยมาก เสียดายครับมันควันว่ะ เสียเลยอ่ะ หน้าหนาว หน้าหนาวของผมมันเป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะ แย่แย่แย่ ขึ้นแล้ว ไปเก็บกล้องก่อน จะขึ้นไม่ไหวแล้วเนี่ย ลูกพี่ เกิดอะไรขึ้น โซ่ตกอ๋อโซ่ตก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เนี่ยหน้านี้ก็ลงแล้ว สุดยอดครับผม <laughs> เจอกันใน TikTok ครับพี่ <laughs>
I believe there is a part of me untouched and unseen,
<laughs> ยังไหว วัยรุ่นรอดำ
ต้องเร่งเด้อตรงนี้มันชันเด้อ
มาลายตรงๆมาลายตรงๆ
Everything.
นี่เยี่ยมยอดผม พี่นันครับ พี่ออส เย่
แต่ผมเบรกไม่อยู่นะ มันถลาย ผมหมดกับผ้าเบรกไป4 ชุดแล้วเนี่ย
น้ำหนักเยอะไงพี่ น้ำหนักตัวพี่เยอะไง
ขนาดอยู่อย่างนี้ยัง
สัน โอบี้ออกตัวฟรีครับผม
ใจหายวาบเลย
มันไม่ center
ต้องยืน
พี่ตุ้มลองใส่ดิ
Take a deep breath หายใจลึกๆ เออเอ้ย เออ มาหลีกทางให้โปรหน่อย
เขาเห็นกล้องแล้ววิ่งใส่เห็นกล้องแล้วหยุดอ่ะ
ลบลบลบ
ห้ามจูงนะ เอาละครับขึ้นโยกแล้วครับ
หายใจลึกๆ
เดียวเดียวเดียว เดียวเดียว
เออเออ
ถ้าพลาดมานี่จบเลยเหรอ ถ้าพลาดมา
พี่ตั้มถึงแล้วผม
ถ้าล้มนี่สนั่นโซเชียลเลย
สับรางแล้วสับรางแล้ว สับรางแล้วสับรางแล้ว I'm waiting for train. So which one? Left or right? ซ้ายหรือขวาพี่มันจะมาทางไหน มาแล้วมาแล้ว รอรถไฟมา อ๋อพี่เคยขึ้นมาเหรอ แล้วมา อ๋อ ข้างหลังนะจ๊ะ ก่อนลงจากรถกรุณาตรวจสอบสัมภาระของท่านให้เรียบร้อย เมามอยกันสนุกสนาน
ที่ขึ้นไปครั้งแรก จะถึงก่อนสถูปอะ ชั่วโมงกว่าๆชั่วโมงนิดๆเองอะ
อยู่
จากข้ามทางไม่ได้
ไข่ต้ม
ตู้หลังสุดอะ
เฮ้ยเดี๋ยวขากลับแรงแล้วเอาเสื้อออกแล้ว
ไอ้นี่มาใจ มาใจมึงอ่ะ
สี่สาม
ตกใจ
สอง
หนึ่ง
One of these days we'll give back the time we borrowed.
ระวังนะ จ๊ะ
One of these nights I won't worry about tomorrow. And one of these moments will stick in my mind.
ขึ้นมาเฮ้ยขึ้นมา นี่เราอยู่ อุทยานแห่งชาติขุนตาลนะครับ
And one of these afternoons, I swear, we'll get up and we'll leave this time. We never make it very far. I like you riding in my car with your banjo on your knee. I like you singing my songs back to me, trying to stay between the lines that you read on my palm. I'm a man on fire. I'm a man on fire, and I'm trying to stay calm. It's funny how life is what you give and what you take. It's funny how waiting around is just another.